ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ไม้ก็เป็นไม้พยุงไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ งาก็ฉ่ำนะคะ ค่ะ ค่ะสวยงามค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะ ขนาด9นิ้วรวมด้ามฝักนะคะ เฉพาะใบ5นิ้วนะคะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ ลายนาคสมพงษ์นะคะ ด้ามและกันแห้งค่ะ ดูง่ายสบายตานะคะ มีอักขระด้วยนะคะ ค่ะ น่าจะเป็นเทพเจ้าทั้ง16พระองค์นะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ค่ะ เหล็กก็เก่าๆเลยนะคะเก่าเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ดูง่ายสบายตามากนะคะ ท่านไหนที่เคารพและศรัทธาหรือว่ามองหาไปไว้บูชาสักเล่มสักอะไรก็โทรมาได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ทักทายกันเข้ามานะคะที่ 063 139 4897 ค่ะ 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 ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ได้มีดมาสวยๆงามๆจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน นะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ